ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูเข้ามาประตูที่สองนะคะประตูสุริยะ สุราษฎร์ประตูสุราษฎร์นะคะ เป็นภายใน
สวยทั้งนั้นเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูที่สามแล้วนะคะ ประตูกาเนช ตอนนี้เราเดินผ่านประตูที่สี่มาแล้วนะคะ ฮาวาโพ ประตูที่สี่แปลว่าประตูแห่งสายลมนะคะ ภายใน นักท่องเที่ยวเยอะมากๆ ตอนนี้เรากำลังเดินชมเมืองแล้วนะคะ ข้างในก็จะมีร้านขายของที่ระลึก มากมาย ตอนนี้เราอยู่ภายในฟอร์ตนะคะจะมีของร้านของฝากมากมายทีเดียว เสื้อผ้าหนังสือ ของที่ระลึก ต่างๆ